วันสิ้นโลกกำลังเข้ามาแล้ว งานวิจัยใหม่ๆ พาคุณเดินทางไปสู่อนาคตของโลกใบนี้ที่จะถูกกลืนกิน โดยดวงอาทิตย์ที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว วันสิ้นโลกกำลังจะเข้ามา นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคอนเจน UCL และมหาวิทยาลัยวอริกอได้เผยให้ทราบถึงการค้นพบที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับอนาคตของโลกใบนี้งานวิจัยนี้ได้ถูกตีพิมพ์ในวารสารดาราศาสตร์ชื่อดัง Monthly Notices of the Royal Astronomical Society ในงานวิจัยนี้ทีมนักวิจัยได้เจาะลึกเกี่ยวกับชะตากรรมของโลกในอนาคตโดยพบว่าดวงอาทิตย์จะเผาผลาญเชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่อยู่ในลักษณะของการเติบโตของดวงอาทิตย์เองจนกลายเป็นดาวยักษ์แดง ในอนาคต ดวงอาทิตย์กำลังเติบโตขึ้น ดวงอาทิตย์จะขยายตัวเป็นดาวยักษ์แดง ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของการเติบโตหลังจากที่ไฮโดรเจนหมดลงดวงอาทิตย์จะขยายตัวจนกลายเป็นดาวยักษ์แดง ซึ่งจะทำให้แรงดึงดูดของดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้นอย่างมาก โลกของเราเดินทางไปสู่การสิ้นสุด แรงดึงดูดที่เพิ่มขึ้นนี้หรือที่เรียกว่า แรงไทดัลจะทำให้โลกของเราเคลื่อนที่ช้าลง และวงโคจรของโลกจะหดสั้นลงจนกระทั่งโลกถูกดึงเข้าสู่ดวงอาทิตย์เป็นเกลียว และหมุนวนเข้าหาดาวฤกษ์จนกระทั่งแตกสลาย แต่ความหวังยังคงมีอยู่ แม้ว่างานวิจัยจะบ่งชี้ว่าโลกอาจจะไม่รอดพ้นดร.วินเซนต์ แวนไอเลนผู้ร่วมวิจัยกล่าวว่า ยังมีความหวังเล็กน้อยที่โลกอาจจะรอดจากการถูกกลืนกิน แต่สิ่งมีชีวิตบนโลกอาจไม่สามารถรอดพ้นได้เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างมาก จากการเติบโตของดวงอาทิตย์ วันสิ้นโลก ความจริงที่น่ากลัว การค้นพบนี้เปิดเผยให้เห็นถึงความจริงทางดาราศาสตร์ว่า ทุกสิ่งมีจุดสิ้นสุด การเผชิญหน้ากับดวงอาทิตย์ที่กำลังเติบโตขึ้นนี้เป็นการเตือนให้เราเตรียมความพร้อมในการเผชิญหน้ากับวันสิ้นโลกที่กำลังจะเข้ามาใกล้ และนี่คือวันที่โลกของเราจะถูกกลืนกิน โดยดวงอาทิตย์ที่กำลังเติบโตขึ้น หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอันสิ้นสุดอย่างไร คุณคิดอย่างไร อนาคตของโลกใบนี้อยู่ในมือของเรา หรือมันคือการกำหนดการของธรรมชาติ